กูขเขาร้อแรกมากค่ะมีแต่คนสวยๆนะคะค่ะบทิกงกโอเคชิมเล่เนะ จะพาอยู่นี่เจ้าใส่รถตี๋าไปแต่คนเจ้าจะไปหาใส่เนี่ยแม่แต<ม>่เพื่อนนั่ง <ฮา S 1> วันหัืงตหมู่บ้านนี่ต้องู่พัทยาฉันต้องการพัทยาอแต่พูดว่าอยู่พัทยาแล้วติไปพัทยาอยู่ยยบบกูอยู่แล้วติดไปกรงอยู่อี่สจ้าไม่เลยไม่ บึ้งเนี่แต่ว่าแต่ว่าก็คือพี่แพได้แฟนอ่ะคนจีนไปแล้วหนึ่งไหนอ่ะพี่แพได้คนจีนไปแล้วหนึ่งไม่อยากไม่อยากขายแพตตี้นะไว้ไม่อยากขายแพตตี้แพตตี้ให้แฟนที่พี่แพมาฟงมาฟงนี่เลไม่อยากขายแพตตี้นะแพตตี้อ่ะมีแฟนทุกที่ก็คนสวยนะเลวมาก อะไรมาไม่ดเล่นนะคะพูดเล่นอย่านะเดี๋ยวสอไม่ได้มาอีกเลยนะไม่มาอีกเลยนะเราเล่นค่ะพารปี้บวมเผ็เบื่อถึงแต่หน้าเปกียบเปนยย้อนเปียบเปรยย้อนสงการนี่น้ำไหลมากมันเอาตะขอมาเสือภาพี่โอ้ยามกแกชอบคนที่อย่างนิ้หวังอิ้วบนนี้เรื่องค้าาไปจ้งก็ใช้ตขึ้น การม่าุดเก่าอยู่พวกเนี้ยเป็นกันนี่เน็ตโต้เน็ตโต้เน็ตเห็นไหมเนี้ยมันแต่ชุดไปแล้วมันก็กลับมาชุดเดิมนานไหมเขามีรับงานโปรติดเก่ายังติดอติดเก่าเลยเพราะอะไรนะติดอยู่ได้ไงใส่ผมปลอมเลยมึงก็ไม่มีผมมึงอย่าไปพูดให้เขาไอ้ผมเนี่ไงไม่ค่ะมึงไม่ได้มีผมเยอะที่ไปพูดให้ กันนี่บวอยู่นี่อนี่กันนี่กันนี่บัวบัวบัวกเด้กรได้กระได้ไหมดูแป้ัวเด่นห่อยเฮ้ยเซเลอ่าด่ะวจะอ้วนคนนี้โอ๊ยนี่ก่ะหลเวทีแล้วมาดูนี่พอนี่กับหลัเวทีข้นกันวทีนี่ขาล่าของวัยเด็กนะก็ไม่พูดกับ สซีกันกันบ้านทายกันกันบ้านนะคะคันนี้เขาไปได้คุงถ่ายรายการที่ด่นะคะเขาไม่ได้เก็บควให้คันเด้อเก็บควให้ไมเกาออฝากแฟนชาร์บตตอนแลลวตอนแ้ลเนี่พอลูกรักกันก็ ตอนแลมตอแหลมากตอแหลมมากเก็บของพี่กัน่ะตอนแหลมากเก็บของพี่กันค่ะจอมพยานาเลยค่ะจอมพยานะใช่อะไรแบบนี้คนเนี้ยเบี้ยวแล้วไม่ไปมันจะมีคนเนี้ยเบี้ยวแล้วคนเนี้ยเบี้ยวแล้วคนเนี้ยเบี้ยวแล้วพี่แกนคนเนี้ยเบี้ยวเพื่อนนี่เมียคนเนี้ยเบี้ยวเพื่อนแล้วก็ยิ่งยำมาจะเบี้ยวเพื่อนมา พี่เราไม่คบได้ไหมไม่มีเพื่อนคบเลย